นี่คือภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมช่วงเวลาที่เกิดเหตุดูจังหวะนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห
กลับรถ คือมาจากเลน1มีทั้งหมด3เลนนะคะ
อืม
มาจากเลน1แล้วก็กลับรถเลยในลักษณะจุดที่ขีดเส้นทึบ
ฮะ
สีเหลืองเอาไว้ไม่ใช่จุดกลับรถกลับเลยนะคะเดี๋ยวลองสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งว่าเตาะไฟให้สัญญาณหรือเปล่านะคะแต่ว่าตัดหน้ารถจักรยานยนต์นะคะจุดนี้เกิดขึ้นริมถนนสายสระแก้วป่าหวาย
อืม ครับ
ในอำเภอเมืองลพบุรีนะคะในช่วงจังหวะที่รถจักรยานยนต์กำลังขี่มาคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะมีเยาวชนอายุ 16 ปี แล้วก็เลยชนเข้าอย่างแรงนะคะกับรถเก๋งค่ะ ในภาพวงจรปิดก็จะเห็นประชาชนที่ประสบเหตุจอดรถมาช่วยเหลือทีนี้มีพยาบาลที่อยู่ในเครื่องแบบด้วยนะคะกำลังขับรถออกจากเวรจะกลับบ้านพอดีมาเจอเหตุการณ์เข้าก็เลยจอดรถค่ะลงมาปั๊มหัวใจ ช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุนะคะในตอนนั้นผู้ประสบเหตุเองก็นอนแน่นิ่งอยู่แล้วอะค่ะตรวจจับดูแล้วไม่มีชีพจรหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะคะ พยาบาลท่านนั้นก็พยายามปั๊มหัวใจจนผู้บาดเจ็บมีชีพจรขึ้นมาหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนจะนำร่างขึ้นรถกู้ชีพแล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชให้แพทย์ช่วยชีวิตนะคะล่าสุดอาการยังสาหัสอยู่ค่ะสำหรับคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ครับคนขับรถเก๋งเนี่ยเขาอ้างว่าขับรถมาส่งญาติครับ และกำลังจะขับรถกลับแล้วก็ได้ขับรถออกมาจากฝั่งตรงข้ามเพื่อกลับรถแต่ว่ามองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรง เนื่องจากว่าช่วงนั้นมีฝนตกลงมาทำให้พุ่งชนอย่างแรง จนมีผู้บาดเจ็บสาหัส ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ได้ลงมาช่วยเหลือแล้วก็ยืนรอให้การกับพนักงานสอบสวนในที่เกิดเหตุนะครับ เบื้องต้นคือว่าตำรวจเนี่ยรอดูอาการผู้บาดเจ็บพร้อมกับได้นัดสอบปากคำคนขับรถเก๋งอีกครั้งเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป